นีวันที่27กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่56ในการสมมติความเพียรที่ข้าพเจ้าในฐานตุพตนทีได้ขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจริญบูชาแด่กุมารจันทั้งหลายขอจิตนชมข้าพเจ้าจงทั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสัมุนตุจดเนี่ยข้าพเาย่างชนะในบทสวดจังตอนหนึ่งเลยเถิด บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมัตตาจักกะวาเรสุอัตระคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสานุสันตุสักขโมฆะทังสักขีกามีจรูปเกิดิสิการตเตจันตีเขวิมาเนีที่ปีรเทจขามีตัวรุนักขานีเกหาวัตถุม่เกีติผู้มาจจริญดุเทวานิชรัตนาวิสมียักษ์ัคันทพนาคาที่ทันตาฉันติเกยังผุ้นิวรัจฉังสาโตเมสุนตุธรรมะสนาการุอัยมปัตันตาธรรมะสนาการุอัยมปัตันตา ธรรมสนาการุอายัมปัฏฐานตาบทที่สองบูชาประรัตนตรัอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะชั่งกังอภิปูชยามะบทที่สามกาบประรัตนตรัยอรังสมาสมุตโตกว่าพุทธังพระโกตะตังอภิวาเทมิสวางกาโตพระโกตะตมธรรมังสังสาสุปฏิปันโนพระโกโตสังโฆสังขังนะมามิ บทที่สี่นามการสิทธิคาถานามตรสสารพระครรภโตระตัวสัมมาคุณตัสสานามตรสสารพระครรภโตระตัวสัมมาคุณตัสสารนามตรสสารพระครรภโตระตัวสัมมาสัมพุทธสารข้ที่ห้าแต่สาะคมพุทธังสันังคาฉามิธรรมังสันังคาฉามิสังขังสันังคาฉามิตุติยมปิพุทธังสันังคาฉามิตุติยมปิธรรมังสันังคาฉามิตุติยมปิสังขังสันังคาฉามิตัติยมปิพุทธังสันังคาฉามิตัติยมปิธรรมังสันังคาฉามิตัติยมปิสังขังสันนังคาฉามิ บทที่6สัจจกิรคตานติเมสังยังพุทโธเมสังวรังเอเตนะสัจจวัสนะโสติเมหุตุสัพพตานติเมสังยังธรรมเมสังวรังเอเตนะสัจจวัสนะโสติเมหุตุสัพพตานติเมสังยางสังคุเมศรังวรังเอเตนะสัจจวัสนะโสติเมหุตุสัพพตา พทธิเจพุทธานุสติอิติวิสรวาังสมาสุตโตวิชาจารสมปปนงคโตโดกาวิโตโตผูุ้ริชารรมาาติตาติเมุโมาังโตพระกวารีพทธิแบรธรรมานุสติโสอาคตพระกตาตโมทัติติโกกาลิกเอปริกอุนิกปจตังเวทิตาภูมิโยตบทิปาสัมขานุติุบติปโนพระกโตสาวงคุชุปฏิปโนพระกวโตสาวังคยะปฏิปโนพระกวโตสาวัคสามิจิบติปโนพระกโตสาวังสงวิธีางกิตารีปุยสายการิอัปุยสาวะอสัป ปางคนนโยปางคนในโยทักกิในโยอันชดีก็ได้โยอนุตรังบุญนากกตังโรภาษาที่บทที่สี่พระธรสูตรยานิถาพุตานิสมากตานิปุมานิวายานิวะอันตริเกสัพเพวะโพตาสุวนาพระวันตุสัทโทปีสัปปะจะสุนตูภาจิตังตสมาหิปุตานิสาเมธาสพเพเมตังกโรธะมานุสยาปชายะทิวาจะรัตโตจะ หาตันติเยพริเรียงตสมาหิเนรักขะทะอัปะมะตายังกินจิวิตังอิทะวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนบุรีตังนันโนสะมังนติตถาคเตนะอิธัมปีพุเทรัตนบุรีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุขายังวิราคังอมตังปุรีตังยาทัตชักขาสักเยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสัมปัตถิกินจิอิธัมปี ธรรมีรัตธมมูลตังอิเตนะเสจนะสุวันติหงตุยำพุทธเสโทปะลิวันนาจีสุจิงสมาธิมาันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติยิธรมปิธรรมีรัตธมมูลตังอิเตนะเสจนะสุวันติหงตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสัตถาจตาริเอตานิยุขานิหงติเต ทั้ขี่เนยยาสุขาตัดสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานีิท,ทั่ทำปีสังกิตติธรรมิตังเอเตนะเสจจานสุวันติมหัตุเยสุปยุตามะนาสาทันเฮนะนิกามิโนโคตะม,ม,มสาสาสะนำเหตเตป,ปติปต,ตาอะมะตางวิไคหะ พระธมุฐานิพุตติงปุญชะมานาอิธรรมปิสังเครตตงังมิตังอิเตนะเสจนะสุวันติขน,นตุยะถินทะคิโรประทวีงสิตโตสิยาจตุพิวาเตพิอาศัมภกรรมปิโยตะทูปะมังสัพพุริสังพระธรมิยโยอริยสัจจานิเอาเวจะปัสสติอิธรรมปิสังเครตาตงังมิตังอิเตนะเสจนะสุวันติขน,นตุยเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญ,ญเญนะ สุเทสิตานิกินจาปิเตโอนติผู้สัพป,ปะมัตตานาเตพะวังอัฏฐะมะมาทิยัน,นติปีธรรมปิสังคิตธรรมีตังเอเตนะเศจนะสวนติภูตุสหาวัสสะสันทัศนะสัมปทายะตะยัตสุธรรม,มาชหิตาพะวันติสกฤยทิติวิจิกิฉิตันจะศีลพัฒัางวาปิยทัติกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปปมุตโตสะจาพิธานานิอภพโพกาตุงอิธัรมปีสังเกตตังมิตังเอเตนะเศจนะสุวนติขันตุกินจาปิโสกัมมังกาโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภพโพโสตัสสะปฏิจชะทายะอภพพะตาทิฏฐะปะทัสสะพุตตาอิธัรมปีสังเกตตังมิตังเอเตนะเศจนะสุวนติขันตุวันาปภคุมเพยยะถา อุตสิตาเคคิมหานมาเสปัทธมเสมิงคิมเหตะทูปะมังธรรมววังอเทสยินิพพานาคาเมงประมะมังมีตายะอิธัมมีพุเธระตามีตางเอเตนะเสจนะสุวรรณีหุนวโรวรันยูวรโทวราโรนุตตรัง อนุตตรธธรรมะวรังอเทศยยอิธัมปีพุทธะตังปิตังเอเตนะสิจนะสมุทิหุ่โตุขีนังปุรานังนาวังนัติสัมภวังพิรัตตะจิตตายาติเกภะวัสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติธีรายถา,ายัมปทีโปอิธัมปิสักยะตา,ามิตังเอเตนะสิจนะสมุทิหุ่โตุญาณิยานิถาปุตานิสมากตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตตถาคตังเท,งท,งทวะ มนุสสัูธิตังพุทธังนามัสสามะสุวัตถีหุนตุยานิธาภูตานิสมากัตตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกตฐานกตังเทวะมนุสสัูธิตังธรรมังนามัสสามะสุนามัสสุวัตถีหุนตุยานิธาภูตานิสมากัตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกตฐานกตังเทวะมนุสสัูธิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตถีหุนตุวบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยาปริต สัพพโรคราเปนนิพุตโตสัพพสันตาราพระวจีตัวสัพพเวระมันที่กัตตัวนิพุตโตจะถูวังเพราะว่าสัพพีติโยวิวัตินตุสัพพโรโควินญาสตุมาเตพระวจันตราโยสุขีเทขายุโภคเพราะว่าอภิวาตนาสีริสานิจางุธาปจายโนจตตาโลธรรมาวัตถิวัตถันติอายุวโนสุขังหะลังบทที่สิบสองอาทิตติตาปริยายสูตรในวัเมสุตังอีกังสมยังพระกวาขยายังวิหารติ พยาสีเสสติงพิกขุสหัดเสนาตัตตะโคภกควาพิขุอามันเตสิสัพพังพิกเวออทิตังกินจัพิกเวสัพพังอาทิตังจักขุ้งพิกเวอาทิตังดูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังยาคูสัมปัสโซทิโตยามีตังยาคูสัมปัสจะปัจจยะอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะทุกขมันสุขังวะตามบีอาทิตังกินาอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชาดาเมรินะโสกิณิบริเทวินทุกินโทมานัสเสยง

ยำปีทังชื่อาสัมปันจะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมัสสุขังวาตามปีติตังเินาติตังติตังลาคภิกนาโทสักภินาโมหภิกนาติตังชาติยาชรามลเลนสโสเกหิบริเทวิหิภูเกหิธมณะเสหิอุปายาเสหิอธินุติวัฏฐามิกายโยทิตโตพุทธพาติตากายวิญญาณังติตังกายสัมปัโสอติโตยำปีทังกายสัมปันจะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสสุขังวะตามปีติตังาตินาชรราม เนรนัสโศกิหิปุริเทวีโทมนัสเสหิโยาเสน์อธิตันติวัฏามิมโนทิโตธรรมะทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมปันโตอธิโตยัวยมุยทางมโนสัมปัตจะชาปชาจะยาอุปัจจิติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกเมสุขังวาตามปิยทังเกีะนเกียนอธิตังอธิตังลางคกินาโตสักินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปุริเทวีทุกเกียโทมนัสเสหิปยายเสน์ अति एवं में था कविता आसाब को चकू चमी पीनी पिथते रुपे पीनी पीनते चकू भी आने पीनी पीनते चकू सम से पीनी पीनते चकू सब्प से उप चत वैधाई तुख खावा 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 तस्मी पीनी सो पीनी पीनी सोता जाने पेनी पीथते सोता से पीनी पीनते उप चाते वेधाई तुंवा खांगवामु तस्मी पीनी

ยำปีตังทิวาสัมผัสสัพพัญาอุปัชฌะทเวทายต่างสงขังวาทุกังวาทุกขมสุฆังวาแต่สมิปีนิพินทติการยัสมิปีนิพินทติโพธับเสพปีนิพินทติกายัวินเนปิการยัวิญญาเนปินิพินทติกายำสัมผัสเสพปีนิพินทติยำปีตังกายำสัมผัสสัพพัญาอุปัชฌะทเวทายต่างสงขังวาทุกังวะทุกขมสุฆังวาแต่สมิปีนิพินทติ มนสมิปีนิบินทติธรรมจปีนิบินทติมโนวิญญาในปีนิบินทติมโนสัมผัสเสปีนิบินทติยามปีทางมนสัมผัสจปัจจยอุปัตติเวทยทางทุกขังวะทุขังวะทุขังมาสังวะทสนิมปีนิบินทตินิบินทางวินาศติวิราศภวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตามิติยาังุติขีนาชาติปุสิตังความมัจจะยังกตังกัิยังนาปรงอิทัาตายาติปชานาติติอิทัมโมโินจ่าภะกง ัญามาเนตัสสะพิกุสหัสสะอนุปาทายาสะเวหิจาหิจิตานิวิมุจจรูติบทที่สิบสามอนันตลักษณาสุตังเอวเมิตตังจังสมยังพรกวาประนัสยังวิหารติอิสิปตเนยมิคันทายะตาตระโผพระกวาปัญจาวัคคีพิกุอามันเตสิอามันมาเตสิรูปังพิกเวอัตตาอัปรูปัน จะหิังพิกเวอัตตาอภะวิสสะนายทังรูปังปัทายสังวัตเตยนะเพทาจะรูปเอวังเมรูปังหุตเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจโภพิกเวรูปังอนัตตาตาสมารูปังอภะทายสังวัตตินจารัติรูปเอวังเมรูปังหุตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาเนตตาเวทนาจะหิทังพิกเวอัตตาอภะวิสสะนัยทังเวทนาปัทายะสังวัตเตยนะเพทาจะเวทนายังเมวังเวทนาหุตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยสมาจโก พิกเวทนานัตตาตสมาเวทนาอภารยะสังวัตตินาจารพัติเวทนายะอีังเมเวทนาหุนตัวอวังเมวทนามาหัวสติสัญญาอนัตตาสัญญาใจหิทางพิกเวอัตตาพระวิสานนจิทางสัญญาปัทยสังวัตเตยะรับเวทาจสัญญาญเอีังเมสัญญาหุนตัวอีังเมสัญญามาหัวสติยสมาจะกโผพิกเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอภารยะสังวัตตินาจารพัติสัญญาญเอีังเมสัญญาหนตัวอีังเม ສັນຍາມະສິດສາະອີທາເອອັດຕາວ อาพระิสังสุนายทังสังขาราพัทตยะสังวัตเยุงลเพทะจะสังขาเรสุเอวเมสังขาราหุตุเอวเมสังขารามาเหสุนติจะสมาจะภูพิเวสังขารานตตาตัสสมาสังขาราพัทธยะสังวัตตันตินัจจะลัตติสังขาเลสุเอวเมสังขาราหุตุเอวเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณันตาวิญญาณางจะหิทางพิกเวอัตาพระิสานายทังวิญญาณาพัธยะสังวัตเยญาลัพทะาจะวิญญาณเอวเม วิນຍານໃນເອວັງເ ปันเตยปันนาณิจังทุกครั้งว่าตังสุครังว่าติทุกครั้งปันเตยปันนาณิจังทุกครั้งวิปะลิณามตตังมังกะลังโนตังสมุนุปัสสิโตเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสโอมะอัตตาติโนเหตังปันเตตังกินมังทานภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวะติอนิจา पादे यदि चंग खांग तुख खांगे इतु खादे यदि चामथु खांग मांगल अनु तुम नुपति तोंगे ता इसमी ए सोम अत दिनो हे तम खनते मन था सन्या अः अने चावा दी अंधे यदि चाथु खांगवादी इतु खांग पांदे बना चु खांग मांगल अनु तुम पदे तोंगे तुम हम ए सोमें अनो हे तंत ตังกิมัญญฐาพิกเวสังฆานิจจาวานิจาวาติอนิจาะพันธิยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังคันมธิยปนานิจังทุกขังวิปะนินามัธมังการังตังสมุทุสปะสิตวงเอตังมะมะเอสุหามัสมิเอโสเมอัตาติโนเฮตังปันเตตังกิมัญญฐาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันธิยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกครั้งพันเดยปนนานิจังทุกครั้งวิปะเลนามัธรรมังกะลันุตังสมุทุปัจเจตุงเอตังมะมะเอสโอหะวัสมิเอโสเมอัตตาติโนเห็นทางพันเตตัตสมาติหะพิฆเวยังกินจิรูปังอติตานาขัตตปจจุปันนังอจฉตังวาปิฏฐาวะโอราทีกังวาสุภุมวะภูมังวาหินังวาปนิตัง วายันตุเดสันติเกวาสพังรูปังในตังมามานุสุหะมัชสมีนาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญาตถาภังยากาจิเวทนาติตานาขัตตปจุปนนาอจตาวาปิณฑาวาโอฬิกาวาสุภุมาวานินาวาปิตาวายาตุเดสันติเกวาสภาเวทนาในตังมามานุสุหะมัชสมีนาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญาตถาภัง या काचि संता नखत पच्चुन्ना अजता वहीं धवा वोला सुकुमा वी नवापीता वथुरे सन्धि वप हाजाषु हिलाषु अथे यथातांग सम ये केचि संघरातिता नखत पच्चुपन्ना अचता वि वोला सुकुवा वि नवापनीता वेथुड़े संधिके सप เพศสังขาราเอตัมมะม่านิสุหามัสฉมินามีโสอัตติเอวังเมตังยะถาภูตังสำักปันญาธาตุผังยังกินจิวิญญาณังอติตานะคะปัจจุปันังอจตังวาผิ้าวาอุรานิกาวาสุปมาวาหินาวาหินังวาปัญตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพานตวิญญาณังเอตามมะม่านิสุหามัสฉมินามีโสอัตตาิเอวังเมตังยะถาภูตังสำลักปัญญาธาตุผังเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาวะโกะรูปััจมิภินิปินตติ ဖြစ်တဲ့တနာညစ်ပိနိဗ္ဗိန္ဒတိသညာယပိနိဗ္ဗိန္ဒတိသံဃာလေးစပိနိဗ္ဗိန္ဒတိဝิญญาနေဝิญญาณသတိပိနိဗ္ဗိန္ဒတိနိဗ္ဗိန္ဒတိဝိနာသသတိဝိနာခံမိမုစ္စတိဝိမုတသတိမိမုတ္တမီတိญาณังဟောတိခီနာชาติ ทีวุู้ตังธพม่าจะยังกตังกานนิยังนาปังอินทัตตาญติปชาณติอิทธะมวจะพะกภาวะอัตตมนาปจัวกิยาภิกขุพักวัโตภาสิตังอภิลันดุงอิมัจมินจ่ปะนาเวยยกนัสยิงพัญญัมานีปัญจวกิยานังภิกขุนังอนุปปัายะอาสะเวหิสิตานิวิมุตติงสุติ